หลายจุดที่จะต้องเดินทางไปทักทายพบปะกับพี่น้องและเหลือเวลาอีกไม่กี่วันครับยังไงก็ช่วยสนับสนุนหมอวรงค์ของผมด้วยนะครับ ท่านนายกพูดไปแล้วเป็นครั้งสุดท้ายครับเพราะฉะนั้นให้โอกาสท่านกลับมาทำงานนะครับพวกเรานะครับหน้าที่จะตอบรับคำขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
เบอร์อะไรครับพี่น้อง ผมหมอวรงค์เบอร์อะไรครับพี่น้อง
เคยเห็นผู้คนมาร่วมงานปราศัยพรรคของพรรคใดมากเท่าวันนั้นชาวประชาธิปัตย์นะครับในการเดินหน้าขอคะแนนเสียงต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ ออกมาโบกไม้โบกมือทักทายนะครับทักกันเองขอบพระคุณครับผมกรณ์ จาติกวณิชครับ ตอนนี้ประชาชนทุกคนครับตรงนี้คือคำมั่นที่ผม คิดผมนึกภาพออกนะครับว่าหลายๆครั้งทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งว่าเป็นเรื่องของนักการเมืองหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องเมื่อสักครู่เรื่องของความแตกต่างนโยบายการดูแลที่ความยุติธรรมนั้นยังไม่มี ผมก็ได้ดำเนินการทันทีนะครับและพร้อมรายงานวันนี้วิธีการที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับการดูแลที่ความยุติธรรมนั้นยังไม่มี ผมก็ได้ดำเนินการทันทีนะครับและพร้อมรายงานวันนี้ในกระเป๋าให้กับพี่น้องประชาชน 500,000 คนคนละประมาณ 4,000 พูดด้วยเพราะก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ได้มีโอกาสทำงานมา
ทางของประชาธิปัตย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยกันดูแลก็ดีนะครับ
ค่ะ
คือประเด็นปัญหาเรื่องนี้ก็ต้องช่วยกันดูเพราะว่าสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกพรรคต้องการก็คือการเห็นการเลือกตั้งที่มีความโปร่งใสยุติธรรมต่อทุกฝ่ายนะครับประเทศชาติจะเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยระบอบประชาธิปไตยก็ต้องเดินหน้าไปได้ด้วยนะครับวันนี้ ก็รู้สึกดีนะครับที่เห็นพี่น้องประชาชนจำนวนมากออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ก็คิดว่าจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้พี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับมีความตื่นตัวในการที่จะออกมาใช้สิทธิ์ของตนเองในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้เพิ่มเติมนะครับส่วนเรื่องของการเลือกตั้งที่มีความถูกต้องโปร่งใสนะครับผมคิดว่าพวกเราทุกคนที่พรรคประชาธิปัตย์ก็อยากที่จะเห็นเช่นเดียวกัน
ถึงขนาดเราต้องมีคนไปเฝ้าที่หน่วยเลือกตั้งแต่ละที่ไหมคะ
ตามปกตินะครับทุกๆหน่วยเลือกตั้งก็จะมีคนที่เป็นผู้สนับสนุนพรรคต่างๆนะครับไปร่วมกันให้กำลังใจอยู่แล้วมีคณะกรรมการแล้วก็ตัวแทนของแต่ละพรรคนะครับที่ขึ้นทะเบียนไว้กับทางกกต.ที่จะคอยดูความถูกต้องนะครับของกระบวนการการเลือกตั้งและการใช้สิทธิของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับผมก็มั่นใจครับว่าหน้าที่จะ สร้างความเป็นธรรมนะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ได้นะครับว่าเสียงของตนนั้นก็จะส่งผลต่อการกำหนดอนาคตของประเทศได้จริงนะครับแล้วก็หวังว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเห็นนะครับว่าเราต้องเดินหน้าต่อไปนะครับไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่แล้วก็กาเบอร์ 10ทั้ง2ใบครับ